เดี๋ยวหนูนาจะพามาดูนะคะวันนี้ ดูในส่วนของหน่อบอนสีค่ะ นี่ออกมาเม็ดของบอนสี ตอนนี้เขาก็โตได้ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วค่ะ มันโตแล้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ที่หนูนาก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าครั้งก่อนที่หนูนาได้เม็ดออกมาก็คือเป็นต้นเล็กๆ แล้วก็ปลูกออกมาก็สามารถที่จะออกมาก็มองเห็นเป็นลักษณะบอนเลยค่ะ ใบบอนลายๆเล็กๆ แต่ตัวนี้ก็คือ เป็น นี่นะคะ เม็ดของเขาก็จะมีลักษณะเป็นนี่เป็นเม็ดประมาณนี้ เป็นเหมือนกลีบดอกไม้ แล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่งจะ นี่ค่ะ ยังไม่ออกจากเม็ดเลย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวหนูนาจะพาเพื่อนๆมาย้ายลงกระถางนะคะ ไปดูกันนะคะ นี่หนูนาเตรียมกระถางไว้แล้วนะคะ เตรียมกระถางที่จะย้ายเขาลง ปกติแล้วจริงๆแล้ว ดินพวกนี้อาจจะใช้เป็น ตัวที่ผสมกับ ใยมะพร้าว ฝอยมะพร้าวก็ได้นะคะ จะได้งอกง่ายขึ้น แต่ว่าหนูนามี ดินที่ผสมกับปุ๋ยหมักพืชนะคะ มันก็เลยทำให้หนูนาจะ ย้ายจากในส่วนของตัวที่หนูนาปลูกในเนี่ยตัวนี้กระมังใหญ่ๆ มาลงกระถางที่พร้อมที่จะไปปลูกหรือว่าไปขายได้เลยนะคะ เวลาเราย้ายนะคะ เราก็ตักแบบนี้เลย ตักลงไปทั้งต้นเลย เพื่อที่จะให้ เอาขึ้นมาทั้งต้นเลยนะคะ วันก่อนที่หนูนาปลูกก็คือหนูนาปลูกให้เขาห่างกันนะคะ เพื่อที่จะเวลาเราย้ายนี่ เราสามารถย้ายขึ้นทั้งต้นไม่ให้เขา ตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะไม่ช้ำไม่ตกใจหรือว่าไม่เหี่ยว ดินก็ เราก็แยกออกจากกันนะคะ แยกให้เป็น ที่ที่สำหรับที่เราจะใส่ตัวต้นกล้าที่พร้อมดินลงไปได้เลย เรียบร้อย1ต้นนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปไว้ในที่ที่แดดรำไรนะคะ อย่าให้โดนแดดมาก แล้วก็รดน้ำตามปกติเช้าเย็นเลย ได้มาหลายต้นเลยนะคะ นี่ กำลังแตกมีใบสองใบก็มีนะคะ นี่ตัวนี้ เป็นใบสองใบเลย อันนี้หนูนาขยายลงกระถางใหญ่พร้อมที่จะ ขายหรือเอาไปปลูกได้เลยนะคะ มีใบไม้ด้วย ตัวนี้กระถางใหญ่ไม่พอหนูนาเลยลง กระถางเล็กไว้นะคะ สามารถที่จะเอาไปถ้าเขาใหญ่ขึ้นเราก็เอาออกจากกระถางเล็กนี้ลงกระถางใหญ่ได้เลยค่ะ มีสองใบแล้ว ทีนี้ก็ตื่นเต้นแล้วสิคะว่าเขาจะออกมาเป็นบอน ชื่ออะไรหรือว่าลายเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงหนูนาก็จะมาถ่ายดูอีกครั้งนึงนะคะ เมื่อเขาออกสีมาแล้วก็ลักษณะของใบของเขาออกมานะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูนาต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ